ถ้ารักช่องของน้าจอนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสองนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า ฟังออกไหมว่าเสียงอะไร จากที่ไหนใกล้ใกล้เสียงดังหรือเปล่า คงเป็นเสียงข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกครั้ง เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกทุกครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ หากได้ยินเมื่อไรช่วยบอกฉันที หลับตาฟังแล้วคงเข้าใจ ความรู้สึกข้างในหัวใจ ที่มี มันคือเสียงข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกที เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกทุกครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันเป็นความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอมันความสุขของหัวใจเมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันความสุขของหัวใจเมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
ถ้ารักช่องของน้าจอนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับอ่าก็มาดูกันนะครับว่าในเพลงนี้เล่นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ดูข้างล่างตามเลยนะครับผมอ่าก็จะมีอยู่แค่ห้าคอร์ดนะครับที่ใช้ในเพลงนี้นะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่น ดึงตบ ดึงดึงตบ อ่าทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยลองท่องตามกันนะครับ จะเล่นดึงตบ ดึงดึงตบ ทั้งเพลงเล่นดึงตบ ดึงดึงตบอ่าทีนี้ก็มาดูว่าแต่ละคอร์ดดึงตบสายไหนกันบ้างนะครับคอร์ดแรกครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกัน three four ดึงตบ ดึงดึงตบ อ่าคอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุ้งตุ้งตุ้งที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกัน three four ดึงตบ ดึงดึงตบคอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุ้งตุ้งที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบ ดึงดึงตบคอร์ดอะไรครับ B minor ครับ ตุ้งตุ้งตุ้งอ่าในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบ สาม นิ้วนะครับ ที่ B minor แบบ สาม นิ้วเราจะดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ จับแบบ สี่ นิ้วก็จะดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจับ B minor แบบคอร์ดทาบนะครับ จะดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง ครับ อ่าเรากลับมาที่ B minor แบบ สาม นิ้วกันนะครับ ที่คอร์ด B minor จะเล่น ดึงตบ ดึง ดึงตบ อ่ามาถึงคอร์ดสุดท้ายนะครับ คอร์ด A ครับ ตุ้งตุ้งตุ้งที่คอร์ด A ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันครับ อ่าเล่นตามกัน three four ดึงตบ ดึง ดึงตบ อ่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่สอง ผมจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับคำแนะนำสำหรับมือใหม่ก็คือไปดูผมรอบที่สอง ลองลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไง แล้วก็ลองไปเล่นตามกันนะครับผมอ่าทีนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็จะเร็วนิดนึงนะครับอ่าก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับผมสู้ๆครับ bye one two three four ดึงตบ ดึงดึงตบ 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 ดึงตบ ด ดึงดึงตบ ดึงตบ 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 ดึงดึงตบ ลง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม